และนี่คือ อเซโรล่าเชอร์รี่ สำหรับ อเซโรล่าเชอร์รี่ ค่ะ หลายคนนะคะสงสัยว่า อเซโรล่าเชอร์รี่ คืออะไรค่ะ จริงๆตัวนี้นะคะเป็นผลไม้ค่ะ ที่เขาให้วิตามินซีสูงกว่าส้ม 30-80 เท่าเลยทีเดียว และที่สำคัญนะคะ อเซโรล่าเชอร์รี่ เขาไม่ได้มีเพียงแค่วิตามินซีเพียงอย่างเดียวค่ะ เขายังมีเป็นวิตามิน A วิตามิน B นะคะ แล้วก็ยังมีแร่ธาตุอื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมแล้วก็ฟอสฟอรัสนั่นเองสำหรับใครนะคะที่บอกว่าสำหรับตัวนี้เนี่ยทำไมเราจะต้องทานทำไมเราจะต้องมีตัวนี้ เพราะว่าเขามีสารไฟโตนิวเทรียนนั่นเองค่ะ สารไฟโตนิวเทรียนตัวนี้จะเป็นสารที่เป็น anti-aging สำหรับใครนะคะที่บอกว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะมีความเครียด เราจะมีในเรื่องของมลภาวะต่างๆค่ะ ตัวนี้เขาจะช่วยได้เลยเพราะว่าปกติทั่วไป เวลาเราจะมีความเครียดขึ้นมาจะมีสาร free radical ตัวนี้เขาจะไปทำลายเซลล์ต่างๆของเรา ซึ่งทำให้เราแก่ง่ายขึ้น มีความเครียดมากขึ้น ภูมิต้านทานของเราจะน้อยลงค่ะ แต่ อเซโรล่าเชอร์รี่ เขาจะเป็นตัวที่ช่วยสร้างค่ะในเรื่องของภูมิต้านทานของเรานั่นเอง หลายคนอาจจะบอกว่าเราออกกำลังกายเยอะอยู่แล้ว เราดูแลตัวเองดีอยู่แล้ว แต่หลายท่านอาจจะมองข้ามไปค่ะ ว่าในเรื่องของการทานวิตามินเสริม ในเรื่องของการทานสารอาหารเสริม จะช่วยอะไรได้บ้าง เพราะโดยทั่วไปบางท่านค่ะ อาจจะเลือกวิตามินซีในการดูแลร่างกาย เป็นการเสริมสร้างภูมิต้านทานของร่างกาย แต่จริงๆแล้ววิตามินซีนะคะ ต้องบอกว่าความคงตัวของเขามีอยู่น้อยมากทีเดียว ถ้าเทียบกันกับ อเซโรล่าเชอร์รี่ อย่างที่เราได้บอกไป ว่าให้วิตามินซีนะคะมากกว่าส้ม 30-80 เท่า เพราะฉะนั้นแล้วค่ะไม่ต้องกังวลเลยสำหรับสาวๆนะคะ หรือว่าหนุ่มๆที่ทำงานหนัก ความเครียดมีเยอะนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเจอมลภาวะต่างๆค่ะ สามารถเลือกทานกับ อเซโรล่าเชอร์รี่ ได้เลยค่ะ และสำหรับท่านที่อยากจะทาน อเซโรล่าเชอร์รี่ นะคะ เพื่อเสริมภูมิต้านทานของตัวเองค่ะ สามารถทานได้นะคะสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวอยู่เนาะสามารถทานคู่กับยาของคุณค่ะ แต่ว่าต้องห่างกันนะคะ ช่วงเวลา 1-2 ชั่วโมงนั่นเองค่ะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมค่ะ ทานน้ำเพิ่มเยอะๆนั่นเอง เพราะตัวนี้เขาละลายได้ดีในน้ำนั่นเองค่ะ และสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Hibalanz อเซโรล่าเชอร์รี่ เอ็กซ์แทร็กซ์ พลัส ค่ะ บอกเลยว่าเขามีส่วนประกอบนะคะ ไปด้วย อเซโรล่าเชอร์รี่ เอ็กซ์แทร็ก L-cysteine และ Citrus aurantium นั่นเองค่ะ ซึ่งตัว L-cysteine นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของผิวผมเล็บนะคะ ที่สำคัญค่ะ เขายังเป็นสารตั้งต้นนะคะของกลูตาไทโอนอีกด้วย หมายความว่าคุณผู้หญิงนะคะสามารถทานได้ แล้วก็ช่วยในเรื่องของผิวผมเล็บนั่นเองค่ะ และใน1กล่องค่ะ ประกอบไปด้วย 30 แคปซูลนั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีการทานง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่ทานวันละ 1 แคปซูลพร้อมอาหารเช้า ซึ่งมั่นใจได้เลยค่ะ เพราะว่าเราได้รับการรับรองนะคะ ผ่านมาตรฐานจากอย.นั่นเองค่ะ ใน 1 แคปซูลค่ะ ประกอบไปด้วย อเซโรล่าเชอร์รี่ นะคะ 500 มิลลิกรัม ซึ่งเพียงพอค่ะต่อความต้องการของร่างกายนั่นเองค่ะ